ความรักถัดไปคือฉันเอง
ถ้าฟ้าต้องเสียตัว ฟ้าต้องได้เป็นแอร์
สวัสดีจ้าสาววันนี้อยู่ช่องฟรีโนวันนี้เราจะพามาดู ถ่ายรูปและแต่งรูปยังไงให้ปังเนาะโดยที่หน้าสดอย่างนี้ เพราะว่าเพิ่งไปถ่ายรูปมาถ่ายรูปจบเนาะซึ่งหน้าสดมากๆ อย่างนี้แล้วมาดูกันว่าลงรูปยังไงให้ปังเวลาเราหน้าสดหรือว่าเราเพิ่งตื่นนอนเนาะก็เดี๋ยวจะพาไปดูแอป แล้วก็พาไปแต่งกันด้วยว่าจะเป็นยังไง ตอนนี้คือเราอยู่ที่บ้านไร่ริมเขื่อนเนาะเดี๋ยวเราจะ ขออนุญาต ถ่ายรูปแป๊บนึงเดี๋ยวเก็บเบื้องหลังให้ดู เดี๋ยวเราก็จะมาเก็บฟุตตอนที่เราถ่ายเนาะที่เราถ่ายเราจะใช้เป็น iPhone 11 ถ่าย และกันเดี๋ยวก็จะพาไปแต่งด้วยว่า แต่งยังไงให้ปังแบบหน้าสดยังไงให้ปังนี่ออฟแค่ทาลิปอย่างเดียวนะคือไม่ อยากให้ดูนะเดี๋ยวตอนแต่งเดี๋ยวได้ดูหน้าสดแน่นอนเพราะ iPhone คือสดจริง เนาะเดี๋ยวจะให้ดูว่า เป็นยังไง ก็คือตรงแรกที่เราจะถ่ายก็คือตรงนี้เนาะบริเวณนี้เดี๋ยวเราก็จะหาที่ตั้งกล้องแป๊บหนึ่ง เนาะเดี๋ยวจะมาดูกันว่าเราถ่ายอะไรประมาณไหน นะจ๊ะ
Y a pas de raison. Y a pas de raison.
ค่ะสาวเดี๋ยวไปแต่งรูปกัน เดี๋ยวไปเจอกันตอนแต่งรูปเลย มาทุกคนก็คืออย่างแรกเนาะคือ <laughs> ไม่ต้องตกใจกับวันที่นะทุกคนนี่คือวันที่13นะที่เราไปถ่ายกันมาเนาะเวลาเที่ยง35เนาะแต่วันนี้วันที่ <laughs> โอเคเนาะอย่างแรกเราก็จะมาเอาไฟล์รูปภาพเนี้ยเข้าไปที่เหมยตูก่อน อย่างแรกเนาะก็คือแอปนี้เลยจ้า นี่ แล้วก็แค่กดเข้าไป ปุ๊บแล้วเราก็อัปโหลดเลยแล้วเราก็รอน้องประมวลผลสักแป๊บหนึ่ง นะทุกคนแล้วรูปก็ที่เราเลือกมันก็จะมาอยู่ในแอป แล้วเราก็จะสามารถบีบได้อะไรได้ เนาะในแอปเหมยตู นะจ๊ะนี่เห็นไหมอย่างแรกเลยเรากดไปที่ปรับแต่งเนาะเรากดเข้าไปปุ๊บ นี่มันก็จะมีให้เลือกเลยว่าเราจะเอาเมคอัพแปลงโฉมหุ่นเพรียวปรับหุ่นผิว เนียนโทนผิวลบรอย ลบริ้วรอยทำหน้าอิ่มเนาะลบสิวศีรษะ คุมมันผิวทำผมนี่เห็นไหมมันก็จะมีครบเลย อย่างแรกเลยเราก็จะมาซูมดูหน้าเราเนาะอันนี้คือหน้าสด เนาะคือนางก็จะไม่เรียบบ้างอะไรบ้างเราก็ อย่างแรกเราก็จะไปที่ผิวเนียน ปุ๊บน้องก็จะมาอย่างนี้ละ เห็นไหมแล้วก็โอเคก็คือ น้องก็จะอัปปรับให้อัตโนมัติแล้วก็จะมาโทนผิว นี่ตรงนี้คือเราก็สามารถเลือกได้เลยว่าเราจะเอาเข้มเอาอ่อนดูจะยังไง เนาะเราก็จะต้องเท่านี้ไปเลยสุด เพราะว่าเราไปตอนแบบช่วงแดดถ่ายรูปตอนช่วงแดดไม่มีไง นี่พอเสร็จแล้วใช่ไหมเราก็ มาอย่างแรกเราก็จะมาดูที่หน้าเราเนาะว่าหน้าเราเน่ะเป๊ะไหม เนาะ เราก็ จะเป็นหุ่นเพียว ปึ๊บแต่เราไม่ได้บีบหุ่นนะทุกคนแต่เราไม่ได้บีบหุ่น นี่ แต่คือเราไม่ได้บีบหุ่นเพราะว่า ก็คือค่อนข้างที่เอวน้อยอยู่แล้วเพราะว่า ออกกำลังกายอุ้ยน่ากลัวมากเนาะอย่างแรกเราก็จะมาปรับตรงจมูกเนาะเพราะว่าเวลายิ้มอย่างเงี้ยจมูกของก็คือจมูกเราอาจจะใหญ่นิดนึง เราก็จะปรับ นี่ ปรับแค่นี้เลย มีตรงไหนอีกก็ดูเอา เสร็จแล้วแล้วก็ กดตกลง ฟึบแล้วก็จะได้อย่างนี้แล้วใช่ไหมก็คือตอนนี้คือเราไปถ่ายก็คือหน้าสดแล้วก็ต้องเพิ่มเมคอัพไปอีก แล้วก็จะมาที่อันนี้คือเป็นเมคอัพสำเร็จรูปที่แอปเหมยตูเขาทำมาให้แล้วเนาะก็คือก็มีเยอะในระดับหนึ่ง มันก็จะครบเลยแบบ หน้าผิวผมลิปอะไรอย่างเงี้ยฟึบ เราดูนะ เนี่ยเห็นไหม คือนางก็คือครบเลยแต่คือเราก็ไม่เอาถ้าใครจะเลือกมาดูในนี้ก็สามารถเลือกได้เนาะแต่โอเคก็จะเป็นแต่งในโทนของ แบบปกติชีวิตประจำวันเราที่แบบไม่ได้แบบ ทึ่งเกินไง นี่เราก็จะมาหาว่าแบบ มันจะมีอันหนึ่งอันไหนอะที่แบบก็ค่อนข้างที่จะสวยอยู่ อันนี้เราก็มาถึงดวงตาเนาะอายแชโดว์เราก็ดูเลยว่าเราชอบอันไหน นะจ๊ะ เราทดลองเอาเป็นอันนี้ แป๊บหนึ่งนะขออนุญาตหุ่นเพรียวใหม่ แล้วก็จะไปขยายดวงตาสักนิดนึง คือยิ้มเนี่ยคือแบบตาจะปิดอยู่ละ ดีปะ ดีขึ้นไหมเอ่ย ดีขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยแหละ มาอีกเมคอัพต่อ ก็คือมีอายแชโดว์เสร็จแล้วปุ๊บมันก็จะมีขนตาด้วยถ้าใคร อยากได้จึ้งๆก็คือเอาเลย เนาะ นี่ เราใส่นิดนึง แล้วก็อายไลเนอร์ ยาวเกินอะ คือการแต่งรูปเนี่ยคือแกต้องถอยหลังมาดูภาพรวมด้วยนะไม่ใช่แต่งหน้าซะเวอร์เลย เดี๋ยวมันจะเปาเอา ที่เอามาสอนในวันนี้ก็คือแบบว่าก็สามารถใช้ในชีวิตประจำของทุกคนได้เลยไม่ต้องจะเป็นแบบว่า แบบออฟเนาะคือออฟจะเป็นคนที่เยอะเกิน แต่งเยอะอันนี้ได้เป็นคอนแทคเลนส์เนาะคือเราก็สามารถใส่คอนแทคเลนส์ได้ด้วยในแอปคือชีวิตจริงไม่ต้องใส่จ้าใส่ในคอนแทคตาสองชั้นไม่ต้องทำจ้า ในแอป คอนแทคเลนส์ไม่ต้องใส่ตาสองชั้นไม่ต้องทำคือในแอปเหมยตูมีให้แล้วแววตาถุงใต้ตาคือฉ่ำ แต่ก็จะเป็น contour นะ contour เราก็จะเอาตรงจมูก เพราะว่าเป็นคนที่ดั้งไม่มี ไฮไลท์ก็จะเป็นช่วงแก้ม เนาะเงาก็จะเป็นจมูก blush แล้วก็จะเอาเป็นนี่ โรซี่ ไฟจะเป็นตรงนี้ นี่เห็นไหม นี่เมคอัพแล้วก็จะหมดแล้วใช่ไหม คือถ่ายน่ะ มันไม่ค่อยเบลอเนาะข้างหลังเราก็จะกดไปที่แก้ไข แล้วก็กด ไปที่เบลอ รอน้องประมวลผลสักแป๊บหนึ่งนี่น้องก็จะเป็นอย่างนี้เลือก มันจะมีให้เลือกได้ว่าจะเป็นแบบคลาสสิกแล้วจะเป็นแบบ ระยะตื้นลึกของภาพเนาะน้องก็จะประมวลผลจากกล้องที่เราถ่ายมาเลย ไม่ต้องกลัวว่า น้องจะเพี้ยนหรือว่าน้องจะอะไร จะเลือกประมาณที่9ที่10 หรือจะเอาให้น้อยๆดี อ่ะเราจะเอาน้อยๆเลยประมาณ2ประมาณ3ประมาณนี้ทุกคน เฮ้ยทำไม2ดูเวอร์จัง มันดูเกินไปเราเอา1เอา ไม่มีอะไรเปลี่ยนเลยอ่ะอันนี้ละทุกคน นี่เราก็จะได้รูปแล้ว นะจ๊ะ เดี๋ยวอย่างต่อไปเราก็จะเอาไปใส่โทนดู ไปโทนภาพนะจ๊ะแล้วก็จะไปแอปที่ Sora ถ้าจะไม่ผิดเนาะน่าจะเป็น Sora นะจ๊ะไป แล้วก็บันทึก นี่พอเราบันทึกเสร็จปุ๊บใช่ไหมเราก็จะ ถ้าเราจะแต่งอีกภาพให้เรากดแต่งอีกภาพน้องๆก็จะให้ภาพมาเลือกจะแต่งรูปไหนอีกหรือว่าถ้าเราไม่อยากถ่ายแล้วถ้าเราไม่อยากแต่งแล้วเราทุกคนเราก็เข้ามาที่แอปรูปภาพ แล้วก็เข้าไปที่รายการล่าสุดน้องนางก็จะมี รูปที่เราแต่ง เมื่อกี้เนี้ยเลย เนาะเดี๋ยวขออนุญาตแต่งอีกรูปหนึ่งก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวมาเจอกัน นี่ทุกคนเราก็จะเข้าแอปโพลาเพื่อจะใส่โทนกันเลยเนาะ มาแล้วก็จะมาสอนเนาะคือคลิปนี้เราจะใช้อยู่ประมาณ2แอป น่าจะเป็นแอป Meitu กับแอปโพลา นะจ๊ะ อย่างแรกเราก็กดไปที่มุม ซ้ายเลย แล้วเราก็จะเลือกรูปเลยนี่ รอน้องอัปโหลดรูปแป๊บหนึ่งเนาะ แล้วรูปเราก็จะมาอยู่ในโทนอย่างนี้เลยคือเยอะมากๆทุกคน เราก็สามารถเลือกได้เลยว่าเราอยากได้โทนไหน เนาะ โดยปกตินี่ คือมันแบบดีมากทุกคน แล้วรูปก็จะเป็นแบบนี้ทุกคนโอเคนะทุกคนถ้าใครชอบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามออฟฟิศด้วยนะเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย